รู้หรือไม่ว่าโรคไข้หัดแมวคืออะไร ไวรัสไข้หัดแมวหรือที่เรียกว่าโรคพาโวไวรัส ซึ่งเป็นโรคที่ติดจากแมวสู่แมว เช่น อาหาร น้ำ ทรายแมว พื้นดินที่ปนเปื้อนเชื้อ ซึ่งอาการจะรุนแรงมากในแมวอายุน้อย โดยจะมีอาการเช่น มีไข้ ซึม อาเจียน อาการท้องเสีย มักมีเลือดปน ภาวะขาดน้ำ ซึ่งอาจส่งผลให้แมวเสียชีวิตได้ทันที ส่วนแมวที่รอดชีวิตมาได้ช่วง 2-3 วันแรก ก็จะมีภูมิคุ้มกันต่ำ และทำงานได้ไม่ดีนัก ซึ่งเกิดจากไวรัสที่ทำลายเซลล์เม็ดเลือดแดงที่มีหน้าที่ต่อสู้กับการติดเชื้อ และอาจทำให้แมวติดเชื้อแทรกซ้อน เช่น ติดเชื้อในกระแสเลือด หากเป็นแมวที่ติดเชื้อขณะตั้งท้อง อาจแท้ง และทำให้ลูกแมวเสียชีวิตได้ หากมีลูกแมวที่รอดเกิดมา มักมีพัฒนาการสมองที่ผิดปกติ หรือสมองไม่เจริญเติบโต ในปัจจุบันโรคไข้หัดแมวได้รับการควบคุมในแมวเลี้ยงโดยการฉีดวัคซีน แต่โรคนี้ยังคงระบาดในสถานพักพิง หรือในประชากรแมวจรจัด เมื่อเกิดการระบาดโอกาสเสียชีวิตจะสูงมาก โรคนี้เริ่มจากพาโวไวรัสที่อยู่ในสิ่งแวดล้อม อาจติดมากับรองเท้าหรือเสื้อผ้าของเรา เพราะเชื้อตัวนี้สามารถมีชีวิตอยู่ได้เป็นระยะเวลาหลายอาทิตย์หรือมากกว่านั้น จึงมีความเสี่ยงสูงที่ลูกแมวจะติดเชื้อ ถึงแม้ว่าลูกแมวจะไม่เคยออกนอกบ้านก็ตาม วิธีการป้องกันก็คือ ควรให้ลูกแมวฉีดวัคซีนป้องกัน ลูกแมวของคุณต้องได้รับการฉีดวัคซีนเข็มแรกก่อน ที่คุณจะรับเข้ามาที่บ้าน โดยวัคซีนไข้หัดแมวนี้สามารถฉีดได้ตั้งแต่อายุประมาณ 2 เดือน โดยจะต้องฉีด 2 ครั้งห่างกันประมาณ 1 เดือน หลังจากนั้นลูกแมวของคุณจะต้องฉีดวัคซีนกระตุ้นทุกปี เนื่องจากโรคไข้หัดแมวเป็นอันตรายถึงชีวิตของน้องแมว คุณจำเป็นต้องแน่ใจว่าลูกแมวของคุณได้รับการฉีดวัคซีนที่เหมาะสมในช่วงอายุที่เหมาะสม และตามด้วยการฉีดวัคซีนกระตุ้นประจำปี หากคุณไม่แน่ใจเรื่องโปรแกรมการฉีดวัคซีนของลูกแมว ควรปรึกษาสัตวแพทย์เพื่อสุขภาพที่ดีของน้องแมวเรานั่นเอง